สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิชา ยะแสง เลขที่ 12 ชั้น ม.6/1 ค่ะ วันนี้จะมาสอนหนังสือมิดเทอมค่ะ ฟิสิกส์ ขยับมา
โอ้ย ไม่อยากทำเลย
สนามแม่เหล็ก ตัวคือ สนามแม่เหล็ก ชาวกรีกโบราณค้นพบว่าแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่สามารถดึงดูดเหล็กได้ไวนั้นเรียกว่าแมกนีไทต์ ปัจจุบันนั้นเรียกว่าแม่เหล็ก โดยสมบัติการวางตัวของแม่เหล็ก จึงมีการประยุกต์นำไปใช้เป็นเข็มทิศเพื่อใช้ในการบอกทิศทาง เวลาเราเดินป่า เวลาเราเดินป่าก็จะมีเข็มทิศไว้บอกว่าเรากำลังอยู่ทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตกอะไร แต่วันนี้เราจะมาเรียนแม่เหล็กไฟฟ้า นี่ สนามแม่เหล็ก เมื่อแขวนแท่งแม่เหล็กให้หมุนได้อย่างอิสระในแนวราบ นี่ดูรูป แท่งแม่เหล็กจะวางตัวในแนวทิศเหนือและทิศใต้เสมอ โดยทิศเหนือจะแทนเป็นว่าตัว N โดยทิศใต้จะแทนเป็นว่าตัว S มันจะเป็นขั้วเหนือขั้วใต้ ทิศเหนือทิศใต้ แท่งแม่เหล็กจะมีขั้วเหนือและขั้วใต้เสมอ โดยจะไม่มีแท่งเหล็กที่มีเฉพาะขั้วเหนือหรือขั้วใต้เพียงอย่างใดอย่างเดียว ขั้วแม่เหล็กของแท่งแม่เหล็ก เมื่อนำแท่งแม่เหล็ก ขั้วแม่เหล็กของแม่เหล็กทั้งสองแท่งมาวางใกล้กัน นี่ดู มาดูใกล้ๆ ดูรูปใกล้ๆ ถ้าขั้วเดียวกันชนกัน จะทำการผลักกัน ขั้วใต้ชนขั้วใต้จะผลักกัน แต่ถ้าขั้วต่างกัน ขั้วเหนือและขั้วใต้มาใกล้กันจะทำให้ดูดกัน โอเคไหม เข้าใจไหม ดูนี่ ดูรูปนี่ ดูรูป ทิศขั้วเหนือ เจอขั้วใต้ดูด ขั้วเหนือเจอขั้วเหนือผลัก ขั้วใต้เจอขั้วใต้ผลัก เหมือนกันผลัก ต่างกันดูด โอเคไหม สนามแม่เหล็ก เมื่อน้ำแม่เหล็กเข้าใกล้โลหะบางชนิด เช่น เหล็ก นิกเกิล แม่เหล็กจะดึงดูดโลหะข้างต้นเรียกว่าสารที่ดึงดูดดังกล่าวเรียกว่าสารแม่เหล็ก และหากใช้สารแม่เหล็กที่มีลักษณะเป็นผงสารแม่เหล็กนั้นเรียกว่าผงเหล็กหรือตะไบ รู้จักตะไบไหม ตะไบ ตะไบเป็นผง
ตะไบ
ก็คือตะไบนั่นแหละ ตะไบก็คือตะไบนั่นแหละ จะพบว่าผงเหล็กวางตัวอย่างหนาแน่นบริเวณนั้นเป็นขั้วแม่เหล็ก หากบริเวณพิจารณาบริเวณอื่นรอบแม่เหล็ก ผงเหล็กจะวางตัวอย่างไรให้ศึกษานี่ จากรูป นี่คือทิศทางขั้วเหนือขั้วใต้ นี่ ออกทิศเหนือตัว N ออกเหนือเข้าใต้มันจะวนกันแบบนี้ วนออก ออกเข้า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 ออกเหนือเข้าใต้ เมื่อพิจารณาแนวการเรียงตัวของผงเหล็กสามารถเขียนเส้นการแสดงการเรียงตัวของผงเหล็กได้ดังรูป เส้นเหล่านี้เป็นผลจากสนามแม่เหล็กเรียกว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เส้นสนามแม่เหล็กมีทิศทางอย่างไรให้พิจารณาจากรูป นี่ หากนำเข็มทิศวางไว้ใกล้แม่เหล็กตามแนวเส้นสนามแม่เหล็กจะมีแรงกระทำต่อเข็มทิศให้เบนไปวางตัวอยู่ในแนวเส้นสนามแม่เหล็ก แสดงให้เห็นว่าสนามแม่เหล็กมีทิศทางออกจากขั้วเหนือเข้าสู่ขั้วใต้ดังรูป ดูรูป นี่ทิศเหนือออก ออกเหนือเข้าใต้ดูลักษณะการวนของแม่เหล็กไฟฟ้านี่ วนแบบนี้ดูนะ เห็นไหม นี่ หากนำแท่งแม่เหล็กสองอันมาวางโดยหันขั้วต่างกันเข้าหากัน ขั้วเหนือชนขั้วใต้มันจะเกิดการดูด วางผงตะไบรอบๆ ผงตะไบจะเรียงตัวดังรูปนี้ เหนือชนใต้ทำการดูดกัน ออกเหนือเข้าใต้ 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 อันนี้ก็ออกเหนือเข้าใต้ทำการดูดนี้ นี่มาหานี่ดูดกันโอเคบริเวณระหว่างแม่เหล็กทั้งสองที่หันขั้วต่างกันเข้าหากัน จะมีเส้นสนามแม่เหล็กมากขึ้นแสดงว่าบริเวณเนี่ยจะมีค่ามากขึ้น ส่วนอีกกรณีหนึ่งกรณีวางนำแท่งแม่เหล็กสองอันมาวางไว้ในข้างกันโดยหันขั้วเหมือนกันเข้าหากัน คือขั้วเหนือหันหาขั้วเหนือขั้วใต้หันหาขั้วใต้จะเกิดการผลักกัน โดยจุดตรงนี้จุดที่ไม่มีการหมุนการวนกันการอะไรทิศทางของทิศเหนือไปทิศใต้จุดนี้นะจุดกลางนี้เลยนะจะเรียกว่าจุดสะเทินโดยเมื่อนำแม่เหล็กที่มีขั้วเหมือนกันมาวางไว้ใกล้กันจะสังเกตเห็นว่ามีบริเวณที่อยู่ระหว่างขั้วแม่เหล็กนั้นมีเส้นสนามแม่เหล็กน้อย มันน้อย มันเลยเป็นแบบนี้ดังรูปน่ะ แสดงว่าบริเวณนั้นสนามแม่เหล็กมีค่าน้อยและตำแหน่งที่สนามแม่เหล็กมีค่าเป็นศูนย์ เรียกตำแหน่งนี้ว่าจุดสะเทิน ตั้งใจฟัง หัวข้อต่อไป ฝักแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กที่เกิดจากแท่งแม่เหล็กจะมีอยู่รอบแท่งแม่เหล็ก ลักษณะเป็นสามมิติ เมื่อให้ดึงดูดผงแม่เหล็กการเรียงตัวของผงมีลักษณะดังนี้ นี่ ออก ทิศทางการหมุน นี่ ออกเหนือเข้าใต้ เหนือเข้าใต้ เหนือเข้าใต้ แสดงดังรูปนี้ หากพิจารณาความหนาแน่นของเส้นสนามแม่เหล็กหรือจำนวนเส้นสนามแม่เหล็กต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ตั้งฉากกันกับเส้นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เช่น ในบริเวณพื้นที่สีเหลือง นี่แผ่นเนี่ยสีเหลือง จะพบว่าบริเวณใกล้ขั้วแม่เหล็กดังรูปนี้ มีความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กมากกว่าบริเวณที่ห่างออกไป บริเวณนี่นับผ่าน ถ้าอยู่ใกล้นับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผ่านเจ็ด จำไว้นะ ถ้าอยู่ไกลจะผ่านแค่หนึ่ง สอง สาม คือผ่านได้น้อย เจ็ดกับสาม เมื่อเทียบกันแล้ว ถ้าอยู่ใกล้จะผ่านอะไร
จะผ่าน
จะผ่านเท่าไหร่ มีเท่าไหร่ นี่มีเจ็ด นี่มีสาม ถ้าอยู่ใกล้จะผ่าน จะผ่านมากหรือน้อยกว่าที่อยู่ไกล
มาก
ถ้าอยู่ใกล้จะผ่านมาก ถ้าอยู่ไกลจะผ่านน้อย จำเลยนะ ถ้าเกิดแผ่นสีเหลืองเนี่ย บริเวณที่แผ่นสีเหลืองเนี่ยจะพบว่าขั้วแม่เหล็กดังรูปเนี่ยมีความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กมาก แผ่นสีเหลืองเข้าใกล้อาจจะมาก แผ่นสีเหลืองออกไกลอาจจะน้อย ผ่านน้อย ผ่านแค่สามเอง ความหนาแน่นของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า แม่เหล็กในบริเวณที่พิจารณา จำนวนเส้นจากรูปนี้นะ จำนวนเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่พิจารณาแสดงถึงฝักแม่เหล็ก <laughs> ในพื้นที่นั้น ซึ่งได้กล่าวว่าฝักแม่เหล็กอ่ะคือจำนวนเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่ที่พิจารณา เนี่ย อัตราส่วนระหว่างฝักแม่เหล็กไฟฟ้าต่อพื้นที่ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กเรียกว่าความหนาแน่นฝักแม่เหล็กไฟฟ้า นี่คือสมการ B ตัวนี้นะ แทนสนามแม่เหล็กเท่ากับฝักแม่เหล็กหารด้วย A คือพื้นที่ตั้งฉาก คือฝักแม่เหล็ก อันนี้คือฝักแม่เหล็ก มีหน่วยเป็น ฝักแม่เหล็กมีหน่วยเป็นเวเบอร์ แต่ถ้าพื้นที่ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก มีหน่วยเป็นตารางเมตร หรือว่า m กำลังสอง สนามแม่เหล็กจากกระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำ เป็นความคิดของฮันส์ คริสเตียน เออร์สเตด ชาวเดนมาร์กสังเกตเห็นสนามแม่เหล็ก สังเกตเห็นเข็มทิศเบนไป เมื่อมีกระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำที่วางบนสนามแม่เหล็กเรียกว่า แสดงว่าเนี่ยกระแสไฟฟ้าทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้ เป็นความคิดของฮันส์ คริสเตียน เออร์สเตดนะดูนะต่อไปจะสอนกดมือขวา มือขวา ในกรณีไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำเส้นตรง แล้วโรยผงเหล็กรอบๆ จะสังเกตเห็นผงเหล็กเรียงตัวเป็นวงกลมรอบลวดตัวนำนี่ยกมือขวามา นี่เรียกว่า I นี่คือทิศทาง ดูรูปดูรูป นี่ มือชี้ อันนี้ หันมาทางนี้เรียกว่าทวนเข็มนาฬิกาจะหมุนแบบนี้ เข็มนาฬิกาจะหมุนมาทางนี้ แต่ถ้าหมุนมาทางนี้ปุ๊บจะเรียกว่าทวน ดูเข็มนาฬิกาเป็นใช่ไหม นี่ ยกมือขวาขึ้นมาทำแบบนี้ ถ้า I ชี้ขึ้น ทิศทางการหมุนก็จะเป็นทวนเข็มนาฬิกา แต่ถ้า I ชี้ลง มือจะชี้ตามทิศของ I ถ้าเราชี้ลงปุ๊บ ก็จะเป็นตามนาฬิกา การเขียนทิศทางของสนามแม่เหล็ก นอกจากการเขียนลูกศรทิศทางแล้วยังใช้สัญลักษณ์กากบาท หรือว่า X ตัวเล็กนะ แสดงสนามแม่เหล็กที่ชี้เข้าตั้งฉากกับกระดาษ และใช้สัญลักษณ์จุดแสดงสนามแม่เหล็กที่ชี้ออกตั้งฉากกับกระดาษ โดยจะให้จำง่ายคือเราจะพูดว่าเข้าดอกออกจุด คือถ้าเข้าอ่ะจะเป็นดอกดอกแทนตัว x อ่ะว่าดอกดอก ออกออกคือวงกลมตัวจุด เราก็เลยจำว่าเข้าดอกออกจุดนี่
โอ้
มาแรงแม่เหล็ก
จะตายแล้ว
แรงแม่เหล็กกระทำต่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า เมื่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าอยู่ในสนามแม่เหล็กจะเกิดแรงไฟฟ้ากระทำต่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้านั้น หากอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กจะเกิดแรงแม่เหล็กกระทำต่ออนุภาค ดู ต่อไป ดูหนังสือนะ ทิศทางของแม่เหล็ก เมื่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ในทิศทางตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก จะมีแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กกระทำต่ออนุภาคนั้น หรือเรียกว่าแรงแม่เหล็กพิจารณา นี่ กดข้างมือ กดข้างขวา แต่ถ้าเป็นทิศทางของแม่เหล็กนะ นิ้วโป้งจะเป็น นิ้วโป้งชี้ขึ้น V คือทิศทาง นี่ แนวรูปนี่ หมุนนิ้วแบบนี้ นี่คือทิศทาง ถ้าเป็นบวก นิ้วโป้งจะชี้ขึ้น แต่ถ้าเป็นลบ มันจะตรงข้ามกัน คือเหมือนหันมือแบบนี้ ถ้าเป็น ดู ถ้าเป็นบวกจะตั้งฉากขึ้น แต่ถ้าเป็นลบจะตั้งฉากลง นี่ ขนาดของแรงแม่เหล็กสำหรับอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า แต่อยู่นิ่งในสนามแม่เหล็ก นี่ ถ้ามันอยู่นิ่ง ถ้ามันมาทิศทางนี้ ทางนี้ H เท่ากับ 0 จะแสดงว่าจะไม่มีแรงแม่เหล็กกระทำกับอนุภาคนั้น อุ๊ย เอาไหนดี ยัง ยัง โมเมนต์ของแรงคู่ควบกระทำต่อขดลวดที่มีกระแสไฟฟ้าผ่าน เมื่ออยู่ในสนามแม่เหล็ก ในหัวข้อที่ผ่านมา เมื่อกระแสไฟฟ้าผ่านลวดตัวนำจะเกิดสนามแม่เหล็กรอบตัวนำ เนี่ย เราก็เลยมาศึกษาโมเมนต์ของแรงคู่ควบ พิจารณาขดลวดตัวสี่เหลี่ยม นี่ มุมฉาก PQRS วางในระนาบขดลวดขนานกับสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ มีความยาวด้าน นี่ ด้านละ มี ไหน ยาวด้าน ไม่มีละ พิจารณาแรงแม่เหล็กกระทำ ดูหนังสือ พิจารณาแรงกระทำแม่เหล็กกระทำต่อเส้นลวดแต่ละส่วนดังนี้ P S Q R กระแสไฟฟ้าขดลวดตัวนำทิศทางขนานกับสนามแม่เหล็ก ทำให้ไม่มีแรงกระทำต่อด้านทั้งสองนี้ นี่ มันขนาน ส่วน P Q และ R S เป็นด้านที่กระแสไฟฟ้าผ่านตั้งฉากกัน นี่ตั้งฉาก อันนี้มันขนาน มันไม่เกิด แต่ถ้าตั้งฉากกันจะเกิดแรงกระทำต่อด้านทั้งสองมีขนาดเท่ากัน โดยขนาดของแรงหาได้จากสมการ F เท่ากับ IL ห้อย 2 B IL 2 B หัวข้อ แกลวานอมิเตอร์ แกลวอมิเตอร์ พูดยังไงดี แกลวานอมิเตอร์ แกลวานอมิเตอร์ เป็นเครื่องวัดทางไฟฟ้า ประกอบด้วยขดลวดทองแดงเคลือบฉนวนพันหลายร้อยรอบ บนกรอบรูปสี่เหลี่ยมที่เข็มชี้และหมุนได้คล่อง ทำให้ขดลวดหมุนรอบกระบอกไฟฟ้าเหล็กอ่อนที่ตรึงอยู่กับที่ โดยปลายของแกนหมุนติดกับสปริงก้นหอย นี่ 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 นี่เรียกว่าก้นหอย ก็ก้นหอย ลักษณะมันเหมือนก้นหอย มันก็เลยเรียกว่าก้นหอย
ไหนอะ
นี่ นี่ ตอนนี้
มันเหมือนก้นหอย
ก็เหมือนก้นหอย ก็เลยเรียกว่าก้นหอย
แล้วก้นหอยมันเป็นรูปยังไง
ก็อย่างนี้ไง นี่หัวมัน
นี่ก้นหอย
ทำไม
มันไม่ใช่ก้นหอยแล้วมั้ง
ก็ก้นหอย กระดองหอยนั่นแหละ
มันเหมือนกระดองหอยไง
เออ ก็อันเดียวกันนั่นแหละ ก้นหอย
มันไม่ใช่ก้นหอย มันเป็นกระดอง
คือก้นหอยนั่นแหละ
กระดองหอย
ต่อไปหัวข้อ หัวข้อไหน ก่อน หาหัวข้อที่เรียนแล้วก่อน อันนี้ยัง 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 แกลวาโนมิเตอร์ ขอหาก่อนนะ มานี่ จากการเคลื่อนที่ปลายขั้วแม่เหล็กข้างต้น เป็นการกระทำให้เกิดฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่หน้าตัด ขดลวดเปลี่ยนแปลง จึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าในขดลวด เรียกกระแสไฟฟ้าที่เกิดจากวิธีนี้น่ะ เรียกว่ากระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ และเรียกการทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าตัวนำด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า เรียกว่าการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ ทำได้ด้วยการเคลื่อน แท่งแม่เหล็กหรือขดลวดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ได้ เพื่อทำให้ฝักแม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดขดลวดเปลี่ยนแปลง เกิดฟาราเดย์ในการทำการทดลองและเสนอกฎการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์สรุปได้ว่าเมื่อฝักแม่เหล็กไฟฟ้าที่ตัดขดลวดตัวนำมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิด EMF เหนี่ยวนำ EMF เหนี่ยวนำคือตัวนี้ ตัว E แบบ E ตอนแรกมัน E แบบนี้ใช่ไหม E แบบงี้งี้ตัวงี้งี้ เนี่ย EMF เหนี่ยวนำเนี่ยในขดลวดตัวนำนั้นมีค่าขึ้นกับอัตราการเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กที่ตัดขดลวดตัวนำส่วนทิศทางการเหนี่ยวนำเป็นไปตามกฎของเลนซ์ เมื่อเกิดการเหนี่ยวนำของฟาราเดย์และกฎของเลนซ์มาเขียนสมการ EMF ได้ดังนี้คือ EMF เท่ากับลบเบต้าเหรอมันอ่านว่าอะไร เดี๋ยวก่อน ลืมเอาสมุดมาด้วย เนี่ย ลบเบต้าฟีส่วนด้วยเบต้าที t คือเวลา เนี่ย ในเครื่องหมายลบในสมการเนี่ย เป็นไปตามของกฎของเลนซ์มีความหมายว่า EMF ในการเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นเนี่ย มีทิศทางต้านการเปลี่ยนแปลงของฝักแม่เหล็กที่มาเหนี่ยวนำและเกิดกิจกรรมเนี่ย ตามกิจกรรมนี้ 15.3 มีอะไรอีก เอาอันนี้ เมื่อฝักแม่เหล็กเดิมตัดขดลวดที่มีปริมาณเพิ่มขึ้น สนามแม่เหล็กใหม่จะมีทิศทางตรงข้ามสนามแม่เหล็กเดิม
อีกสี่
เนี่ยมาขอบคุณค่ะ